และขอขอบคุณไปยังโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยงนะคะ ที่นำลูกๆนักเรียนนะคะ เข้าร่วมขบวนในวันนี้นะคะ ท่านผู้บุญสมองค์อาจค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยงนะคะ นำลูกๆนักเรียนนะคะ มาในชุดนางฟ้อนรำออนซอนศิลป์วิถีถิ่นอีสานนะคะ โรงเรียนบ้านนาเลาค่ะ มาในชุดขบวนรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกนะคะ โดยแกนนำท่านผู้อำนวยการชูศิลป์ดวงตะไนค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเลา โรงเรียนบ้านโพนเฒ่าค่ะ มาในริ้วขบวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ โดยท่านผู้อำนวยการคนสวยนะคะ ท่านผู้อำนวยการกิติยา บุญสินชัยค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนเฒ่า และโรงเรียนอาคาวิทยาค่ะ นำลูกๆนักเรียนนะคะ ถือป้ายคำขวัญตำบลอาคาคำนะคะ ต้องขอขอบคุณไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานะคะ ท่านผู้อำนวยการทองล้วนมาเดิมผู้อำนวยการโรงเรียนอาคาวิทยาค่ะ ขอขอบคุณไปยังท่านหัวหน้าส่วนราชการค่ะสถานีตำรวจภูธรอำเภอโพชัยนะคะ ขอบคุณพี่น้องชาวตำบลอาคาคำค่ะ ร่วมแรงร่วมใจค่ะ เปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปีพุทธศักราช 2567 นะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ค่ะ เราจะใหญ่กว่าเดิมนะคะ พรุ่งนี้นะคะเป็นพิธีจุดบั้งไฟค่ะ บั้งไฟแสนแล้วก็มีมหรสพนะคะ จากท่านสจจุลพรขามช่วงค่ะ ท่านสสดรฉลาดขามช่วงนะคะ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2พรรคเพื่อไทยค่ะ รับสนับสนุนหมอลำซิ่งนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณไปยังหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ท่านพสินธีรวิชัยกุลค่ะรองปลัดเทศบาลตำบลอาคาคำรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลตำบลอาคาคำนะคะ ท่านสว่างจิตพิกษัยค่ะหัวหน้าสำนักปลัดนะคะ ท่านสมนึกนะตาลประเดิมค่ะหัวหน้าฝ่ายอำนวยการนะคะ ท่านภัทรพรชูวิชัยค่ะ หัวหน้าฝ่ายอำนวยฝ่ายปกครองนะคะ ท่านสุภานันท์